เปลี่ยนเพลงที่ชอบเป็นเสียงเรียกเข้าใน iPhone จะเอาเพลงไหนก็เลือกได้ สามารถทำได้ง่ายๆ สวัสดีครับ ผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel จากที่มีเพื่อนๆถามกันมาครับว่าเราสามารถจะเปลี่ยนเพลงที่เราชอบเนี่ยให้กลายเป็นเสียงเรียกเข้าใน iPhone เนี่ยสามารถทำยังไงได้บ้าง และต้องทำยังไงครับ บอกเลยนะครับว่าสามารถทำได้ง่ายมากครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราเนี่ยดาวน์โหลดไฟล์ MP3 เมื่อให้เราเนี่ยดาวน์โหลดเสียงเนี่ยมาไว้ในเครื่องของเราก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวน์โหลดผ่าน Safari นะครับหรือว่าเราเนี่ยจะใช้เป็น 4Share นะครับโหลดเป็นเพลงเนี่ยมาไว้ในเครื่องก่อนก็ได้ครับ ผมยกตัวอย่างการดาวน์โหลดผ่าน Safari เลยแล้วกันครับ ให้เรากดมายัง Safari ครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับว่า MP3 Ringtone นะครับ นี่ก็จะมีหลากหลายเว็บเลยนะครับ ให้เราดาวน์โหลดเนาะ ผมยกตัวอย่างเป็นอันนี้เลยแล้วกันครับปึ๊บ หลังจากนั้นครับ ผมก็จะค้นหาตรงนี้ครับ แล้วผมก็จะเขียนว่า iPhone ครับ ปึ๊บเขาก็จะมีไฟล์เสียงนะครับ ให้กับเราเนี่ยเลือกเยอะแยะเลยนะฮะ นี่ก็สามารถจะจิ้มแล้วก็ฟังได้เลยนะครับ ว่าจะเอาเป็นเสียงไหนนั่นเองนะฮะ ผมก็จะเอาเป็นอันนี้เลยแล้วกันนะครับ ผมเลือกตั้งไว้แล้วอยู่อันนี้นั่นเอง นี่เลย เสียง iPhone เฟี้ยวๆดีครับ หลังจากนั้นให้เรากดดาวน์โหลดเลยครับ รอสักครู่หนึ่งครับ เมื่อเรารอสักครู่เสร็จแล้วครับก็จะขึ้นดาวน์โหลดให้เราตรงนี้ครับ เราก็กดดาวน์โหลดเลยครับ ให้สังเกตดูตรงนี้นะฮะ นี่เนาะที่ดาวน์โหลดครับ หลังจากนั้นครับให้เรากดมาที่ดาวน์โหลดตรงนี้ครับ เขาก็จะขึ้นไฟล์เสียงที่เราดาวน์โหลดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ให้เรากดไปยังไฟล์ต่างๆนะครับ ที่เราดาวน์โหลดเอาไว้เนาะ แล้วก็กดฟังก่อนครับ เป็นเสียงที่เราดาวน์โหลดเอาไว้เมื่อกี้ครับ หลังจากนั้นให้เรากดแชร์ครับ เลื่อนลงมาครับ กดบันทึกไปยังแอปไฟล์ครับ ปึ๊บ แล้วก็ตั้งค่านะครับว่าเราจะตั้งชื่อว่าอะไรเนาะ ผมก็จะตั้งชื่อเป็นชื่อผมเลยก็ได้นะฮะ นี่ก็กดบันทึกครับ กดเสร็จสิ้นครับ ปัดทิ้งครับ หลังจากนั้นครับให้เราเนี่ยดาวน์โหลดแอป GarageBand มาไว้ในเครื่องเลยนะครับ นี่เนาะ ถ้าใครยังไม่ดาวน์โหลดครับก็สามารถจะดาวน์โหลดได้ผ่าน App Store เลยนะครับ ก็กดเข้าไปยัง GarageBand ครับ นี่ ให้เรากดค้นหานะครับ ปัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้เข้าสู่หน้าต่างนี้อยู่นะครับ ให้เราปัดมาเรื่อยๆ จนกว่าจะพบหน้าต่างของการอัดเสียงนะครับ เราก็กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นครับให้เราเนี่ยติ๊กตรงนี้นะครับ ให้กลายเป็นสีเทาก่อนนะครับ นี่เนาะ แล้วก็ให้เราครับกดมาที่ตรงนี้เลยครับปึ๊บ นี่ให้เราสังเกตดูตรงนี้นะครับ ที่เป็นเครื่องหมายอย่างนี้เนาะ กดไปเลยครับ แล้วก็ให้เราครับเลือกตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่าไฟล์นะ กดไปเลยครับ แล้วก็กดเลือกรายการจากแอปไฟล์ครับ หลังจากนั้นครับเราก็เลือกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาอย่างตรงนี้นะครับกดไปเลยแล้วก็กดค้างที่ไฟล์ตรงนี้ครับแล้วก็ดึงลงมาครับ นี่แล้วก็ลากขึ้นมาครับถ้าสมมุติว่าเสียงของเรานะครับยาวเกิน40วินะครับก็ให้เราเนี่ยสามารถจะตัดได้นะว่าจะเอาประมาณไหนเนาะให้สามารถจะตั้งค่าเป็นริงโทนได้เนาะปกตินี่มันจะรองรับอยู่ที่ประมาณ40วินะครับเราก็สามารถจะตัด เสียงตัดอะไรตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อเราดึงไฟล์มาในนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับใน GarageBand เนี่ยให้เราครับกดที่สามเหลี่ยมมุมนี้เลยครับแล้วก็กดมาที่เพลงของฉันครับ รอสักครู่นึงครับเขาเนี่ยก็จะบันทึกเสียงของเราเนี่ยเข้าสู่หน้าต่างนี้นะครับให้เราเนี่ยกดค้างไป แล้วก็กดแชร์ครับ หลังจากนั้นครับให้เราดูตรงนี้ครับที่เขียนว่าเสียงเรียกเข้านั่นเองครับเราก็กดไปครับ ปึ๊บเราก็เปลี่ยนนะครับจากเพลงของฉันเนี่ยเราก็ตั้งชื่อไปเลยครับว่าจะตั้งชื่อเป็นอะไรตรงนี้ผมก็ตั้งชื่อเป็นนนท์แล้วกันนะครับตั้งเป็นชื่อของเราเองเลยแล้วก็กดส่งออกครับนี่นะฮะเมื่อเขาส่งออกเสร็จครับก็ให้เราเนี่ยกดตกลงไปก่อนเลยนะฮะแล้วก็ปัดไปครับให้เราเนี่ยกดเข้ามายังที่การตั้งค่านะฮะและหลังจากนั้นให้เราดูตรงนี้ครับเสียงและการสั่นครับ แล้วก็ให้เราครับกดตรงนี้เลยครับเสียงเรียกเข้าครับ แล้วก็เราก็เลือกเป็นเสียงที่เราเพิ่ง ดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ครับ นี่ครับเราก็ได้เสียงที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือถ้าสมมติว่าใครดาวน์โหลดเสียงอะไรมานะครับเราก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เนาะเสียงที่ผมดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ครับ ปึ๊บ นี่นะแล้วก็เป็นเสียงนี้ ก็คือพูดง่ายๆว่าใครเนี่ยที่อยากจะใช้เสียงไหนๆนะครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมาใช้อย่างนี้ได้เลยนะครับใช้ GarageBand เนาะ เพื่อนๆทำแล้วนะครับได้ผลมายังไงเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำตรงมาที่ J9 ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line @J9 Phone Facebook J9 Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
J9 เรารับประกัน
เฮ้ยรับประกัน
5ปีเครื่องสำรอง
5 ปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย